สวัสดีครับ @wanwan ครับพี่น้อง พาทีมช่างทีมงานครับไปส่งงานนะครับ กับบรรยากาศนะครับ เส้นทางคลองประปานะครับพี่น้อง คลองประปาครับ รถเจอะหน่อยเด้อ ไปครับกับการเดินทาง
ลองเปิด Google มึงเนาะว่าไปให้ดูว่า
ไปส่งงานครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกท่านเลยที่แวะเข้ามารับชมนะครับเป็นกำลังใจให้กัน
ไป
@wanwan ก็พยายามสรรหาคลิปครับพี่น้อง เอามาฝากนะครับ
ไม่มีเน็ตก็เหมือนโทรศัพท์ธรรมดาเนาะ แต่ก่อนเราไม่มีเน็ต
มื้อนี้ออกด้านนอกนะครับ
เราเปิดในนั่น
อันนั้นเป็นข้อมูลอยู่ในซื้อ
ก็ได้คลิปบรรยากาศนะครับพาทีมงานครับมาลุยงาน ทีมขนย้ายนะครับส่งตู้ เก็บงานจัดงาน
ไอซีซอย56 ซอย456
ชมวิวบรรยากาศข้างทางไปน้ำกันครับพี่น้อง กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับพี่น้อง
56บ้านเลขที่58
เสร็จงานแล้ว
อัดเบิ่งไว้ที่ได้ไปแล่นกันมา
พาไปกินข้าวนะครับพี่น้องไปเลยครับ
จำลองอยู่ตัว
มันที่อะไร58
ต้องไปพิมพ์บ้านเลขที่มันกันนะ
เส้นทางข้างหน้ายังยาวไกลครับพี่น้อง
ไปพิมพ์อะไรมันก็ดีนะอาจจะไปเป๊ะ
บ่ต้องห่วง
ลงบ้านเลขที่กว่านั้น
ไปบ่ทันเพิ่นก็บ่เป็นหยังครับ
ที่ จะซอย
รอบนี้บ่ได้ไปรอบหน้า
ไปขึ้นแล้ว
ขอบทุก
ที่อะไร58
คนนะครับทุกกำลังใจนะครับที่เขามารับชมให้ @wanwan กับบรรยากาศการเดินทางนี่ครับพี่น้องงาน
ของเป็นบ้านใช่ไหม
ทีมงานก็จัดเก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวกินก้อนก็ได้เอาตัง
บ่ได้ตัดภาพช่วง ขนย้ายนะครับตอนนี้ก็ ของเรียบร้อยมาอุ่นท้องครับเสบียงครับ
ไกลพี่น้องไกล
ไก่ทอดพี่น้อง ไก่ทอดคล้ายๆ KFC นะครับบรรยากาศมีน้ำจิ้ม มีไก่ทอด ไก่ชุบแป้งนะครับ
กองทัพเดินด้วยท้องพี่น้อง
มีน้ำจิ้มหลายรสนะครับพี่น้อง แล้วก็มีเครื่องชูกำลังกับทีมงานครับพี่น้องมากัน หลายคนมา2คันครับ อุ่นท้องเสร็จแล้วก็จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว ไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดพี่น้อง พาทีมช่างนะครับทีมงานขนย้ายนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ
เอาเชือกฟางมัดไอ้ล่างไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาที่ล่างก็ได้น้ำไอ้
จัดการน้ำดงน้ำดื่มนะครับ
เอาเชือกฟางมัดไปมันจะปลิวก้ม
กำลังใจจากทุกท่านเลยนะครับไปครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาถึงร้านแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ด แซ่บๆครับพี่น้องอุ้ย ชามเริ่มเทิมเลย มีน่องเป็ดนะครับพี่น้องเบิ่งน่องเป็ด ปรุงไปนิดเดียวครับพี่น้อง เป็ดมันเค็มอยู่แล้ว เติมแค่ น้ำส้มครับพริกครับพี่น้องน้ำตาลนิดนึง น้ำปลาบ่ต้อง
อย่าใส่น้ำปลาเดี๋ยวเข้มมาด้วย
จัดไปครับทีมงาน เสร็จงานแล้วก็ต้อง รุย กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้อง ก่อนที่เราจะเดินทางกลับ สีสันพอได้ครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน ทีมช่างนะครับ มามุวันร้อยโลชมแอตุนทน ช่างทวนทนช่างเต่านะครับ @wanwan พี่น้อง ไปครับอิ่มแล้วก็เดินทางกลับครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ เดินทางกลับแล้วครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
เข้าไปเข้าที่เลยว่ะ แถวที่เราไปย้ายตู้ไอ้ ตำรวจทีมชาติไอ้นั่นนะ
เป็นกำลังใจให้ @wanwan ในเด้อพี่น้องเด้อ ไรนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ
มันก็มาลึกหน่อย
เจอกันไล่หน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ
ถ่ายลงถ่ายบัตรถ่ายทะเบียน